สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2021 นะคะ มาอัปเดต ต้นพริกที่เราเพาะกับเมล็ดไว้ค่ะ มีอยู่ประมาณ 4-5 สายพันธุ์นะคะ นี่งามมากๆเลย ตอนนี้อากาศข้างนอกประมาณ 6-7 องศาค่ะ ยังหนาวเกินไป เรายังเอาออกไปปลูกข้างนอกไม่ได้นะคะ ต้อง เลี้ยงอนุบาลไว้ในบ้านก่อน พอประมาณเดือนพฤษภาคมก็เอาออกไปปลูกข้างนอกได้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ปกติหน้าหนาวของเยอรมันเนี่ยจะหนาวมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ปัญหาของคนปลูกพริกที่นี่ก็คือ แดดน้อยแล้วลำต้นก็ไม่แข็งแรง เพราะว่าต้นพริกเนี่ยพยายามจะยืดหาแสงใช่ไหมคะ วิธีแก้ของเราก็คือเอามาตั้งไว้ริมหน้าต่างแบบนี้ละค่ะ แล้วถ้าเกิด ลงทุนนิดนึงก็คือ ซื้อหลอดไฟค่ะ หลอดไฟ สำหรับต้นไม้ค่ะ อันนี้ซื้อใน Amazon นะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดู มันจะมี 3 หลอดค่ะ กด มันก็จะเป็นไฟสีม่วงม่วงชมพูแบบนี้ค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะติดแค่2หลอด ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็ ติดแค่หลอดเดียวค่ะ ถ้าเกิดครั้งหนึ่งก็คือ ปิดไปเลย อันนี้จะเปิดประมาณ 12 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ก็จะได้ลำต้นที่แข็งแรงแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ยืดหาแสง เพราะว่าเคยทดลองปลูกมาหลายครั้งแล้วนะคะ ลำต้นก็จะค่อนข้างอ่อนแอ แล้วก็พยายามยืดหาแสงแล้วสรุปก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ทดลองปลูกมาหลายปี ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มาดูกันนะคะว่าปีนี้ เราจะมีพริกสวยๆให้กินกันหรือเปล่าในเมืองหนาวนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2021 นะคะ มาอัปเดตพริกกันอีกรอบนึงค่ะ ผ่านไปแค่ไม่กี่วันเองนะคะ รู้สึกว่าต้นใหญ่ขึ้นมากเลย อาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้แดดออกดีนะคะ แล้วก็ข้างนอกอากาศอุ่นมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเปิดไฟให้เฉพาะตอนเช้านะคะ ที่ แดดยังไม่มาแล้วก็ตอนค่ำที่ว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ นอกนั้นก็จะให้ได้รับแสงธรรมชาติค่ะ ดูสิคะ ดูต้น หวังว่าปีนี้อากาศจะดีนะคะ จะได้ พริกสวยๆไว้กิน ดูเลยค่ะ ดูให้ชัดๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะว่ารอบต่อไปต้นจะโตขนาดไหน สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 เดือนเมษายน ปี 2021 นะคะ มาอัปเดต ต้นพริกให้ดู ว่าโตประมาณไหนแล้ว อันนี้คือเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดูดีขึ้นนิดนึง แต่มีความกังวลนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าปีนี้ ค่อนข้างเพาะเร็วแล้วก็เขากำลังออกดอกแล้วด้วย แล้วเราก็ยังไม่สามารถเอาออกไปปลูกข้างนอกได้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้จะได้กินพริกหรือเปล่า เนี่ยค่ะ บางต้นคือออกดอกไปแล้วด้วย ดอกบานแล้ว ส่วนตรงนี้นะคะก็คือยังไม่มีพื้นที่แล้วก็ไม่มีกระถางเปลี่ยนให้เขา เขาก็จะต้นค่อนข้างแคระแกรนนิดนึง ก็ต้องรอลุ้นว่านะคะ จะได้กินพริกหรือเปล่าปีนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตพริกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 30 เดือนเมษายน ปี 2021 ค่ะ นี่นะคะ ก็โตขึ้นมามากเลย บางต้นก็ออกดอกแล้วด้วยค่ะ ดูนะคะ ก็ หวังว่าประมาณกลางเดือนพฤษภาค่ะ อีกประมาณ 2 อาทิตย์ เราจะได้เอาไปปลูกข้างนอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาอยาก จะโตเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่าในความที่เรามีพื้นที่น้อยเนาะ แล้วก็กระถางเล็กนิดเดียว ก็เลยต้องรออีกนิดนึง พออากาศดีแล้วก็จะเอาออกไปเปลี่ยนกระถางข้างนอกนะคะ ให้เป็นกระถางใหญ่ขึ้น ดูเลย นี่ค่ะ ต้นนี้คือ ออกลูกแล้วด้วย นี่นะคะ ต้นใหญ่เลยแหละ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นส่วนที่กระถาง ให้เปลี่ยนไม่พอก็เลยต้องทิ้งเขาไว้ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ เขายังไม่ตายแต่ดูลักษณะแล้วค่อนข้างจะ แคระเกร็นพอสมควร ก็มาลุ้นว่าพอเรา เอาออกไปข้างนอกอากาศดีแล้วแล้วเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาจะโตให้เราหรือเปล่านะคะ แต่ก็อีกไม่นานแล้วล่ะค่ะ ประมาณ2สัปดาห์ก็คงจะได้เอาออกแล้ว นี่นะคะดู ออกผลเรียบร้อยแล้วด้วย ออกลูกเรียบร้อยแล้วด้วย น่าสงสารมากเลยนะคะ พื้นที่ไม่มี แต่ ตรงนี้นี่จะสวย เพราะว่ามีกระถางเปลี่ยน นี่ งามมากเลยค่ะ ลุ้นว่าปีนี้จะได้พริกให้เราเก็บ แช่แข็งไว้กินหน้าหนาวหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะคะ